เป็น Top five Hotel Best Hotel in Maldives อ๋อ ให้ด
เจดีกับมามีอ่ะ
ู
อย่ารู้ต่อไปไม่ได้อยู่แล้ว ไม่ได้แน่นอน นะ
ลูกเข้าใจไหม คือ daddy mommy อยากจะบอกว่าเราต้อง support กัน เข้าใจไหมลูกไม่ต้องไปสนใจว่าใครจะอะไรยังไงอยู่กับตัวเองอยู่กับตอนนี้ก็พอ
ใช่ ใช่
ทริปนี้น้องลินจะปั่นจักรยานได้ไหม balance ตัวเอง balance มือตัวเอง มือข้างหน้า balance ไว้ลูก เวลาฝนตกยูทูบเบอร์ก็ยังถ่าย ถ่ายทุกที่ทุกเวลา
เด็กๆ are you ready? เดี๋ยวๆไป let's go.
วันนี้เขาพร้อมมากเลยอ่ะเขาตื่นมาเขาแบบเตรียมตัวเองทุกอย่างเตรียมของ
เก่งมากเลย
ใส่แมสใส่อะไรพร้อมเลยนะ
โอเค
ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ เพราะว่านี่เป็นทริปต่างประเทศทริปแรกของเรา นี่เป็นทริปแรกที่จะบินตื่นเต้นเลิ่กลั่กมาก
ไปที่เป็นความฝันในหลายคนอยู่นะ
Paradise
Paradise Maldives
เราไป Paradise ได้ลูก
โอเคโอเครีบเราไปแล้วนะ
โอเคค่ะ
Let's go.
วันนี้เรา
นี่มาช้าเกินไปหรอ
บินกับ Air Asia Air Asia ไปต่างประเทศต้อง
เช้าไป
Air Asia เลยจ้า
มามา Maldives นะ Maldives แล้วก็เราจองเป็นพรีเมียมนะ เป็น carpet red carpet โอเคเอเอเชียมาแล้ว ตอนนี้เรามาเที่ยวนะเราบอกว่าเราโตขึ้นมาสิบสองปีแล้วไม่สิบแปดปี สิบแปดปีคิดว่าเนี่ยไปเที่ยวสบายเลยไม่ต้องทำอะไรกระเป๋าก็จัดเองนะกินข้าวกินข้าวเองนะ
โตขึ้นมาสิบแปดปีหมายความว่าไงอ่ะ
เล่นก็เล่นเอง
daddy บอกตะกี้
คนละสามปีอะ เราสามปีไม่ไปเที่ยวไงหกอ่ะหกคน
หกคน
หกคนสามปีอะสิบแปดปีอะทุกคนก็ขึ้นมาสามปีอะคนละสามปีทั้งหมดก็สิบแปดปีอะ เด็กๆดูไหมเรามาเที่ยวครั้งนี้นะเราล่างตั๋วเครื่องบินเอเชียใช่ไหมแล้วก็โรงแรมชื่ออะไรนะ
Soneva Jani เขาเป็น top five
แต่ว่าก็ สุดยอดเลยนะ
เป็น top five hotel best hotel in Maldives โอเค ขึ้นเครื่องแล้ว วันนี้เราบินกับ Air Asia นะคะ ไป Maldives กัน แต่เมื่อกี้ก่อนขึ้นเครื่องค่ะ and what happened นี่ครับ หกล้มครับผม หกล้มดูหัวเข่าสิ ไม่เป็นไรเนาะลูกเนาะคนเก่งนะ อันนี้ฝากเงินก่อนนะ ขอบคุณครับพี่โหลกเก่งมาก เดี๋ยวเราหม่ำหม่ำข้าวกัน เมนูอะไรเดี๋ยวลองดูนะจ๊ะ โอ้โห หน้าตาดีมาก
Oh my god
ข้าวมันไก่ย่าง พร้อมเมนูพิเศษคือ จ้าเดชานมไข่มุก เชียร์กันดีกว่าค่ะเด็กๆ โอ้อันนี้เป็น first meal ของเรานะทริปนี้ Cheers ชิต้า Cheers ชานมไข่มุกบนเครื่องแอร์เอเชียคือแบบอร่อยมาก อร่อย
โอ้ slow ไวมาแล้ว โอเค let's go
ไปเราจะไปเอ่อ Discover Soneva กันนะคะ
อ่า
ก่อนอื่นเราเขาไม่ได้เอารถมารับนะ เขาเอา seaplane มารับจ้ะ Seaplane
let's go โอเค ตรงนี้กำลังจะไป seaplane สวัสดีครับ โอ้โห seaplane มาแล้วระวังระวังชินี่เดี๋ยวตกน้ำนะชินี่
โอเค ไปกัน
One two three go อ๋อฮูลาล่า Yeah. Oh, it tastes so good. Then let's go to have fun.
แต่ว่าน้ำมันไม่ได้ใส่นะ
โอ้โห Oh my god พรุ่งนี้ไปเอ่อ snorkeling นะ แล้วก็อีกวันหนึ่งไป scuba diving แล้วก็อีกวันหนึ่งไปว่ายน้ำกับเต่านะ
ว่ายน้ำกับเต่า
ใช่ แล้วก็จะมีอะไรก็ทำอะไรโอเคแต่ว่าทุกวันแต่เด็กก็ไปขี้ขับได้นะ
ชิวๆก็ได้
โอเค โอเค ตรงนี้จะทำอาบน้ำไหมอันนี้ต้องปิดก่อนป่ะชิดิชิด้าต้องจดนะฮะเดี๋ยวทำให้นะอันนี้นะ เป็น sea salt นี่ฟองมาแล้วฟองมาแล้ว โอเคโอเค enjoy your time โอเค โอ้โห เนี่ย Maldives ฝนตกแล้วค่ะฝนตกแล้ว
เขาบอกว่า the fish is fresh here, so please try. Good. ปลาสดๆพี่ต้าว่าไงลูก อ๋อ
อ่าโอ้โห อืมโอ้อร่อยมาก เด็ก
อ่าฟังแล้วทำไมดีนะ
เด็กนี้ กับมัมมี่นะ เราอ่ะ ไม่อยากได้อะไรสักอย่างหรอกไออยากได้ลูกอ่ะ เป็นหัวใจของพ่อแม่หมดเลยอย่างนึง
อยู่
ตังไม่ใช่ทุกอย่าง เข้าใจไหม ตังไม่ใช่ทุกอย่างมันนี้มันซื้อความรักไม่ได้ ทุกคนไอ้ให้อยู่สี่คนไม่ทะเลาะกัน
เอ็นด
แต่นี่กับมาเมียอย่ารู้ต่อไปไม่ได้อยู่แล้ว
ู
ไม่ได้แน่นอน แต่ว่า เราอยากให้เด็กๆอ่ะอยู่ด้วยกันมีความสุขช่วยกันตัวเองช่วยกันทุกคน
ใช่พ่อแม่ไม่ได้อยู่กับลูกตลอดไปนะ ต่อไปลูกต้องแบบ ลูกต้องรู้ว่า how to survive with like you know your own แบบว่าใช้ชีวิตเองได้ แล้วก็เอาแบบดูแลตัวเองให้อยู่รอดปลอดภัยรู้ไหมลูก be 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 your own goodness เข้าใจไหมเพราะ you are so good ลูกเข้าใจไหม
นะ
คือ daddy mommy อยากจะบอกว่า จริง ๆ ลูกโตแล้วตอนเนี้ย ลูกต้องเข้าใจได้แล้วว่าแบบ เนาะ family คืออะไรเราต้องรักกันยังไง พี่น้องต้องรักกันยังไง พ่อแม่รักกัน พ่อแม่ก็รักลูก รู้ไหมลูก อันนี้เป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดแล้ว เพราะฉะนั้นเราอยู่ด้วยกันพี่น้องเราไม่ต้องเอาเวลามาเสียเวลาทะเลาะกันอีกแล้ว
ใช
ไม่ต้องเสียเวลามาแบบแบบทะเลาะกันโจมตีกันหรือไม่อะไรเราต้อง
่
support กันเข้าใจไหมลูก
ใช่
We are the same team รู้ไหมคะ
โชมีวันหนึ่งนะแต่นี่มามีไม่มีตังค์เลยนะ แต่ว่าเรามีลูกอ่ะ เรามีอยู่สี่คนอ่ะแล้วก็ happy แล้ว แล้วก็สมมติว่าวันหนึ่งน่ะสมมติว่าแต่นี่มามีธุรกิจไม่ดีใช่ไหมทุกคนไม่ต้องคิดมาก
ให้ happy
เราอยู่กับเรา เราไม่ต้องคิดว่าคนหนึ่งจะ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 พูดอะไรกับเราเข้าใจไหมเราไม่ต้องคิดมัน เราก็อยู่กับเราเองแค่ happy ก็โอเคแล้ว เรามีตังค์ไม่มีตังค์ก็ของเรา ตรงเมื่อก่อนเรามีตังค์ใช่ไหมทุกคนก็มีคนไม่ชอบอยู่แล้วอยู่แล้ว เราไม่ไม่มีตังค์ก็มีคนไม่ชอบอยู่แล้ว เราคิดดีทำดีแค่นี้อ่ะก็จบแล้ว ใช่ไหมเข้าใจไหม ชิต้า
Oh, the bad word.
Oh, what? Yeah.
เข้าใจไหมโอเค
Yeah.
No. <laughs> You know?
Okay, okay.
ป่ะโอเค go ทะเลทะเล Happy แม่ชิลิน yeah ไอ้เราถ่ายด้วยกันไหมโอเคอ่านี่นี่มาเด็กๆมาหมดเลย มาที่นี่รู้สึกชีวิตดีขึ้นเลยอ่ะ
แต่ดีชอบมากเพราะว่า no shoes
ใช่
no news no shoes
News เป็นอะไร News โอเค
no คือเราไม่ต้องแคร์อะไรไงเดี๋ยวนี้ no news อะไม่ต้องไปสนใจว่าใครจะอะไรยังไงอยู่กับตัวเองอยู่กับตอนนี้ก็พอ
ใช่ ใช่ โอ้ย มีติมซำด้วย มีติมซำเหรอครับ เป็นคนไทยใช่ไหม นี่กินไป เย้คนไทยรักคนไทยมากเลย Cool. <laughs> Let's go. This is a kick up. So good, so beautiful.
อากาศดีมากเลยเดี๋ยวนี้
แล้วก็ไปกินอาหารเช้าแล้ว
สวยจังเลย
สวยมากนี่
เอฟ
โอ้โห ผลไม้เต็มเลย ดูดีมาก โอ้มีคาเฟ่ด้วยดูว่ามีอะไรกินนะ ทาเล่ ข้าว อบ ถั่ว ซุป มีชีสด้วย มีผัก อ๋อ noodle
<laughs>
yeah noodle food
กินเหมือนกันเลย เป็น chicken soup นะคะ
Good.
ยัง อืม I already have like so sweet taste. เมื่อกี้เราไป island tour มาโห เกาะเขากว้างมาก
เราจะจะเป็นทุกคนนะ ไปดู turtle
อ๋อใช
กับ่ dolphin
snorkeling แล้วเราจะไปเอ่อ dolphin cruise ด้วย ตอนนี้เด็กๆมาเล่น activities
สิ
สนุกมาก
happy มากเลย ฮัลโหล Hi ชิลีสนุกไหมคะ ถ่ายรูปหน่อย อืม ชิลี ชิโน่
I want to go again.
เดี๋ยวเราเราไปสปีดโบ๊ทได้
ใหญ่ได้
อ๋อก็ติดฟรีหมดเลยยังไม่ได้
ใช่
โอเค เด็กๆ ไปแล้วกี่ครั้งก็ได้ไปเลย เย้ Oh my god โอเค ตรงนี้เรากำลังจะไปกินข้าวกันนะครับ
ไปกัน
กินข้าวที่ไหนครับ
วันนี้เราจะกิน crab
Crab อ่ะ
eat crab
How about the best crab in Maldives ไหม
เขาบอกว่าที่นี่สิ่งที่อร่อยคือ ปู crab
อาหารมาแล้ว
บีดู onion มาเป็นอย่างนี้เลยอะ
โอ้ยดูดีอ่ะ
onion อะตัวละหนึ่งกิโลค่ะ ตัวใหญ่มาก ชิลลี่เอา bread มาจิ้มจิ้มซอสได้ลูกเขาบอกว่ามันอร่อยมาก ลองสิคะ
นี้กินเลย
How's it?
So good. I'm gonna do
Good. อื
You know,
ม enjoy มากเลยนะคะ
everybody.
โอเค เดี๋ยวเรามาหม่ำข้าวกันก่อนโอ้ย
You know what she did?
บรรยากาศดีมาก Happy.
I love
Yes. Cheers.
Oh.
Daddy ฝึกชิลินปั่นจักรยาน โอเค เดี๋ยว Daddy จับไว้ก่อน
Go one.
Just keep biking. Daddy's at the back of you always.
Daddy พยายามสอนชิลินปั่นจักรยานสองล้อให้ได้
Actually,
อุ้ยได้แล้ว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  เออ โอเค
ระวังเสื้อ
เดี๋ยวเรามาลุ้นไปด้วยกันว่า ทริปนี้น้องลินจะปั่นจักรยานได้ไหม ได้เวลาที่เราจะ
กินข้าว
กินของโปรด <laughs> มาเที่ยว holiday ก็ต้องกินมาม่าใช่ไหมคะ นี่แหละคนละ cup ไปเลยจ้า
สี
เอาละเดี๋ยวเราจะรอให้มาม่าของเรา ready แล้วเดี๋ยวเราก็จะซดมาม่าต้มยำกุ้งจากประเทศไทยของเรา
สามนาที สามนาทีโอเค มาม่าวันนี้มาม่าปาร์ตี้นะครับ
ปาร์ตี้กันดีกว่า
ตีใครตีกันกับใคร
No, it's just me. No, no, you.
แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมชิโน่โทรไปหามามีมามีชิลลี่กับชิต้าจะไม่ได้กินข้าวอีกแล้วพี่เขาสงสารน่ะเขาโทรมาขอความช่วยเหลือจากแม่เนี่ยว่าทำยังไงดีน้องสองคนจะไม่ได้กินข้าว Daddy ไม่ให้กินข้าวแล้ววันนี้สองคนดีกันนะยังขอโทษกันหรือยัง บอกว่าพี่รักน้อง
Kiss, kiss.
ทิส
พี่รักน้องนะ เออ
โอเค
น้องชาย
Okay, okay.
อ่ะกินข้าวนะ
ไป ขี่จักรยานนะครับ ไปวันนี้ now our mission is like our goal is like ทำให้ชิลินขี่จักรยานได้
โอเค ฝึกชิลินปั่นจักรยาน Balance yourself.
เฮีย
Nice. Balance yourself. โอเค เห็นไหม
You can do it.
ได้แล้ว
เฮ้ยอันนี้เลย one two three run.
Yes yes yes. ตอนตอนชิลลี่ฝึก Daddy ก็สอนใช่ไหม
เออ I didn't even care. Daddy Daddy บอกชิลี่ได้แล้วแล้วก็ Daddy อยู่ตรงนู้นแล้วก็ชิลี่ขับมาตรงนี้เหรอ
เจ๊หนูว่าวันนี้น้องได้ไหม
Yes. If she actually not scared, she ไม่กลัวอะไรแต่กลัวปั่นจักรยาน
ต้องได้แล้วนะ อ้าวเหรอ
ทำ gymnastic เก่ง
อ่า ค่อยๆวิ่งไปกับ Daddy ไป
เร็ว
อ่า balance ตัวเอง balance มือตัวเอง มือข้างหน้า balance ไว้ลูก
Okay, okay.
เย้ ไปเลยชิลิน
Oh my god.
ไปเลย <laughs> เข้าป่า อ่ะ เราไปด้วยกัน ไปดู beach กันเนาะ
ขอโทษแล้วครับ วันนี้เราพาไปดู snorkeling ไป dolphin ไม่ได้แล้วฝนตกเต็มเลย โห รู้สึกมันสบายมากเลยอ่ะ
รู้สึกอยากได้คนกอดเลยอะเพราะว่าลมมันเย็นมาก
มากเลย
君の虜になってしまえばきっと。
อยู่ได้นะ ฝนก็ตก ว้าย พ่ออย่าทำแบบนั้น เดี๋ยวตก ฝนก็ตก แล้วก็ยูทูบเบอร์ก็ต้องถ่ายไปด้วย ลูกก็วิ่งไปละ ไม่เห็นไปหรือเปล่าเพราะว่าเขามี Nature Art อยู่ โอ้โห ก็สนุกดีนะชิลิน
ใช่สนุกมาก
Running by the rain challenge มากเลยอ่ะ ไอไม่เข้าใจว่าฝนก็ตกทำไมไอต้องถ่ายด้วยเนี่ย มันก็เป็นบรรยากาศเนาะ เอามาฝากทุกคนว่า เวลาฝนตกยูทูบเบอร์ก็ยังถ่าย ถ่ายทุกที่ทุกเวลาจริงๆว้ายหมวก มันล้มลงไปเลยอะมันจมลงไปแบบจุ่มลงไปในน้ำทะเลเลยอะ ไม่มา bye bye see you enjoy.